แต่สำหรับใครที่เป็น primary hyperhidrosis หมอก็จะมีคำแนะนำเรื่องของอาหารที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงตามมากัน อาหารอย่างแรกเลยที่หมออยากให้หลีกเลี่ยงก็คือ spicy food กลุ่มพวก spicy food เนี่ยมันจะกระตุ้นเรื่องของ autonomic nervous system หรือว่าระบบประสาทอัตโนมัติ เจ้าพวกนี้เนี่ยมันจะเร่งเรื่องของการผลิตของต่อมเหงื่อ แล้วก็จะทำให้เหงื่อเนี่ยออกมายิ่งเยอะ สังเกตเลยใช่ไหมล่ะครับ เวลาที่กินอาหารเผ็ดๆก็จะมีเหงื่อออกมาตามร่างกายเราเยอะผิดปกตินั่นเอง และเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากอาหารเผ็ดๆแล้วก็จะมีกลุ่มพวกคาเฟอีน คาเฟอีนเนี่ยกินหลายๆคนก็จะมีอาการใจสั่นใช่ไหมครับ พวกนี้มันก็ไปกระตุ้นเหมือนกัน ก็จะทำให้เกิด hyperhidrosis ได้มากขึ้นนะครับทำให้เหงื่อออกมากขึ้น แล้วก็ทำให้ใจสั่นเนี่ยก็จะทำให้แบบว่าเราตัวเปียกหรือว่าอะไรเงี้ยไปด้วย นอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มคนไข้ที่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ การดื่มแอลกอฮอล์ก็จะทำให้เหงื่อเนี่ยออกเยอะผิดปกติได้เช่นเดียวกัน และอย่างสุดท้ายที่หมออยากให้ระวังเลยก็คือการกินกลุ่มพวกอาหารที่มีโซเดียมสูง เพราะว่าโซเดียมเนี่ยมันพอเรา intake เข้าไปนะครับมันก็จะตามไปด้วยน้ำใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะทำให้เกิดการผลิตเหงื่อมากกว่าคนปกติ และสรุปนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของเหงื่อออกเยอะๆหมออยากให้เลี่ยงอาหาร 4 อย่างนั่นเองนะครับนั่นก็คือกลุ่มคาเฟอีนแอลกอฮอล์นะครับอาหารเผ็ดๆแล้วก็อาหารเค็มๆนั่นเอง 4 อย่างนี้ก็เลี่ยงกันด้วยนะครับจะได้เหงื่อไม่ออกเยอะกันเนาะไว้เจอกันนะครับ
lotteclinic